ครับผมสวัสดีครับมาครับมาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มาพบกับพี่บู๊ทเช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาทำจรวดร่อนไกลกันนะครับนี่นะครับ เป็นจรวดร่อนไกลด้วยกระดาษสมุดนั่นเองนะครับอีกหนึ่งรุ่นที่ร่อนไกลพอสมควรเลยนะโอเคมาเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับให้ทุกคนเตรียมกระดาษสมุดขึ้นมาเลย1แผ่นนะครับโอเคนะครับพี่บู๊ใช้เป็นกระดาษหน้ากลางนะครับก็ดึงออกมาเลยนะ มาครับ มาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้วางกระดาษเป็นแนวตั้งแบบนี้ครับแล้วก็พับมันเข้ามาเป็นครึ่งกลาง ลำนี้ก็ง่ายๆนะครับทุกคนแล้วก็ ร่อนได้ค่อนข้างไกลนะครับลองเอาไปเทสกันได้เลย โอเคครับเสร็จแล้วกลางมันออกมาแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปครับพับเป็นสามเหลี่ยมทางด้านขวาเข้ามา ชี้แงบแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตามด้วยด้านซ้ายเข้ามาเลยครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราพับส่วนสามเหลี่ยมปลายแหลมตรงนี้นะครับลงมา แบบนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ มันอยู่ที่สมุดด้วยนะถ้าสมุดใครมันอ่อนๆหน่อยนะครับก็ให้พับสามเหลี่ยมเนี่ยมาสุดตรงนี้เลยนะครับก็ลองเทสดูนะครับถ้าเราพับแล้วเนี่ยมันปาแล้วหัวมันทิ่มลงเนี่ยแสดงว่าเกี่ยวกับส่วนสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่บูธกระดาษอันนี้มันแข็งหน่อยพี่บูธก็จะพับมาประมาณนี้นะครับไม่ลงไม่สุดนะ พอเราได้วัดได้ขนาดแล้วเนี่ยเราก็รีดเลย นี่นะครับ เสร็จแล้วครับขั้นตอนต่อไปก็ไม่ยากนะครับประกบด้านข้างเข้ามาเลย นี่นะครับค่อยๆประกบมันเข้ามาแบบนี้ นี่นะครับเสร็จแล้วเราก็ทำการรีดเลย โอเคครับอีกฝั่งหนึ่งครับก็เหมือนกันครับเอียงมาในมุมที่เราถนัดนะ แล้วก็กดส่วนนี้ไว้หน่อยนะครับแล้วก็ทำการพับมันเข้ามา ประมาณนี้ครับต่อไปครับเดี๋ยวพี่บู๊ทหมุนมาทางนี้ครับเหมือนเดิมนะ แล้วก็ทำการพับมันประกบเข้าไปเลย ขั้นตอนสุดท้ายเลยมาทำช่วงปีกกันช่วงปีกก็ไม่ยากครับพับช่วงปีกลงมาให้เสมอกับช่วงลำตัวเลยนะ นี่นะครับแบบนี้เลย พอมันเสมอแล้วเราก็ค่อยๆรีดแวบนะครับ ชิงเงียบนี่ เสร็จแล้วพลิกไปทำอีกฝั่งหนึ่งครับเหมือนกันเลย นี่นะครับวัดให้มันเท่ากันนะให้มันเท่ากับช่วงลำตัว โอเคครับเราจะได้แบบนี้ก็กางมันออกมาเลยนะเดี๋ยวจัดทรงให้มันนิดนึงนะครับวิธีการจัดทรงก็ไม่ยากครับนี่นะครับทำให้มันเป็นเหมือน คล้ายๆกับตัว V แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนี่นะครับเห็นไหม ทำมันเป็นเหมือนตัว V แบบนี้ครับแค่นี้ก็พร้อมแล้วครับที่จะออกไปล่อนนะ ก็ลองเอาไปเทสดูนะครับ แบบที่พี่บูธบอกนะครับช่วงสามเหลี่ยม ขั้นตอนนั้นมีความสำคัญนะอยู่ที่กระดาษด้วยนะครับกระดาษมันอ่อนหรือว่ากระดาษมันแข็งก็ลองเอาไปเทสดูนะครับ โอเคครับสำหรับลำนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งลำที่ร่อนได้ไกลนะครับก็ลองเอาไปแข่งดูนะครับโอเค ยังไงนะครับใครอยากพับอะไรทำอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยครับพี่บูธก็อ่านทุกคอมเมนต์เลย สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเอาไว้พบกันคลิปวิดีโอต่อไปครับผมสวัสดีครับ